สวัสดีครับ มื้อนี้มีสินค้ามา ให้รีวิวเบิ่งครับจำหน่ายโกก้าครับผลิตภัณฑ์โกก้า เป็นเจลเคลือบยางรถครับ ไปเบิ่งรีวิวกันเลยครับ เบิ่งยางครับยางเก่าๆขาวเอแตะขาวเอแตะ <laughs> ไม่ได้ขวดเดียว รีวิวครับ เครื่องหนึ่งเอาเครื่องหนึ่งก่อนนะครับ พร้อมรับตัวแทนจำหน่ายครับ ถ้าอยากมีรายได้เสริมทางมาครับทางมา ไมกี้ครับ พลาสติกก็ได้พลาสติกก็ใส่ได้ครับ เดี๋ยวรีวิวพลาสติกต่อครับข้างบนเลยครับ เอา ขาวๆครับขาวๆ ไม้เงางามเหมือนกันครับ ดำเปิดครับใส่ดี บ่แพงครับบ่แพงบ่พอร้อย อยากได้ทักแชทเลยครับ ไม่ยังครับ ขอจบคลิปซ้ำหนึ่งนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ